ครับวันนี้วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ วันนี้มีโอกาสได้พาคณะกรรมการสถานศึกษานะครับมาสำรวจวัวโรงเรียนนะครับ
พูด
คุณบุญชูพูนทานะครับเจ้าของคอกได้มาแล้วนะครับ
นี่ได้
อันนี้วัวโรงเรียนมีกี่ตัวครับ
ทั้งเบิด
ทั้งหมด ตัวสีดำ
เออ
สีดำตัว
นั่นแหละ
เพศเมียใช่ไหมครับ
เออ
เพศเมียก็ใช่ตัวนี้
ตัวนี้ก็ ลูกน้อง ลูกอีอันบ่ได้ลูกก็ละขายก็ถือตัวนั้นมามันก็ได้ลูกบัด
ซื้อมาแทนบ่
เออซื้อ
อันนี้ก็วัวโรงเรียนใช่ไหมสีแดง
เออโรงเรียนคือกัน
วัวแล้วก็ลูกลูกเพศเมีย
ลูกของลูกลูกกับลูกของซื้อมาตัวนั้นละลูกเออบ่บ่ได้ติด
อ๋อลูกติดแม่มาก็วัวโรงเรียน
มามาเสื่องกันอยู่นี่ละ
อ๋อ อันนี้เป็นวัวโรงเรียนใช่ไหมครับ
เออทั้งเบิดละ
ทั้งหมดทั้งสามตัว
เออ
สำรวจวัวโรงเรียนนะครับอันนี้คือแม่พันธุ์ อ่าสำหรับลูกก็คลอดออกมาแล้วนะครับของแม่พันธุ์ของพ่อใหญ่ วัวโรงเรียนนะครับ แล้วก็ลูกตกออกมาเนี่ยเป็นของคนเลี้ยงนะครับ แล้วก็อีกแม่พันธุ์ตัวหนึ่งนะครับสีแดง ลูกตกออกมานะครับ
แดงดัง
ก็เป็นของคนเลี้ยงสำหรับรุ่นต่อไปก็จะเป็นของโรงเรียนนะครับ รุ่นต่อไป
บ่ น่าน่าคือบางสีหน้าบางถ้าจะเอาออกไป
อันนี้ก็มากับคณะกรรมการศึกษานะครับ
เอาเมียนออกไปมันสิติดลูกก็บ่ให้เขาไปเลี้ยงลูกมันนะ
นะครับอันนี้คือข้อ ของผู้ช่วยศิลป์นะครับ ผู้ช่วยบุญธรรมโกศล ในที่รับมาจากพ่อใหญ่ศรีนะครับอันนี้เป็นวัวโรงเรียนนะครับ เพศเมีย เป็นวัวรุ่น แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับสีขาวตัวนี้ เป็นเพศเมียนะครับรุ่น วันนี้ได้พากรรมการศึกษามาสำรวจนะครับ มีสองตัวนะครับผู้ช่วยศิลป์นี่รับ มาจากพ่อผู้ใหญ่พ่อใหญ่ศรี บ้านโนนสะแบงนะครับ อันนี้เพศเมีย สีขาว แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ สำรวจวัวโรงเรียนนะครับ ข้อของผู้ช่วยศิลป์ อ่าอันนี้เป็นวัวโรงเรียนเพศแม่นะครับ ถ้าลูกตกออกมาจะเป็นของคนเลี้ยง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวนี้ครับตัวนี้นะครับวัวโรงเรียนนะครับเพศผู้ ของข้อของพ่อวันชัยวัฒนศรีนะครับ
กูก็บ่ให้ยังว่าบ่ให้เอา
อันนี้เพศผู้นะครับตัวนี้ รับมาจากข้อ คุณทรงพลปัญญามาศนะครับ
เลี้ยงไว้มันใหญ่เหรอเนาะ
อันนี้ข้อของพ่อ วันชัยวัฒนศรีนะครับ ข้อของคุณพ่อวิชัยวัฒนศรีนะครับกรรมการศึกษา อันนี้ เพศเมียนะครับเป็นแม่พันธุ์ ถ้าตอนนี้กำลังตั้งท้องอยู่ใช่ไหมครับ กำลังตั้งท้องอยู่ถ้าคลอดลูกออกมาก็จะเป็นของผู้เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่สองนะครับเพศเมียใช่ไหมครับ ตอนนี้ท้องหรือยังครับ
ยัง
ยังยังไม่ผสมนะครับ ถ้าลูกคลอดออกมาก็จะเป็นของ คนเลี้ยงใช่ไหมครับ
คนเลี้ยง
ของคนเลี้ยงก่อนนะครับ อันนี้ตัวที่สามนะครับที่ได้มาสำรวจวันนี้ของคอกของคุณพ่อวิชัยวัฒนศรีนะครับ ครับสำหรับคอกของคุณพ่อวิชัยวัฒนศรีนะครับจะมีวัวโรงเรียนอยู่ด้วยกันสามตัวนะครับ
แสดง
ตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับวัวรุ่นลูกของมันนะครับ
หาหกคน
แล้วก็ วัวเพศเมียตัวนี้นะครับ
เออ
ถ้าลูกออกมาก็จะเป็นของคนเลี้ยงก่อนนะครับ แล้วก็ตัวที่ สามก็คือตัวนี้แม่พันธุ์นะครับ ถ้าลูกกำลังตั้งท้องอยู่ตอนนี้ถ้าลูกออกมาก็จะเป็นของคนเลี้ยงก่อนนะครับ
คุณครูเก๋
ไอ้ยาเดี๋ยวหัวหน้าหมดเดี๋ยวนี้
ไม่หัวหน้าแล้วเนาะ
หัวหน้าแค่บู
<laughs>
โอ้ยราคา
ลูกคอกของผู้ใหญ่ปันนะครับผู้ใหญ่ปันนำสิริอันนี้คือแม่พันธุ์มันนะครับ อันนี้เป็นวัวโรงเรียนนะครับ แล้วก็ลูกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้ประมาณตกลูกได้หกเดือนแล้ว ก็เป็นของโรงเรียนนะครับอันนี้วัวโรงเรียนนะครับลูกของคอกผู้ใหญ่ปันนำสิรินะครับ ตัวเมียเพศนี้นะครับคณะกรรมการได้มาสำรวจวัวโรงเรียนคอกของคุณ
เมียนะครับ
คุณอะไรนะครับ คุณพ่อคานพิมพนามนะครับ อ่าวัวตัวนี้เป็นแม่พันธุ์มันนะครับ เป็นวัวโรงเรียนนะครับ แล้วก็ลูกมันเพิ่งคลอดมาใหม่คลอดวันที่เท่าไหร่ครับ ครับอันนี้เป็น อ่าลูกตัวนี้นะครับเป็นวัวโรงเรียนนะครับเป็นเพศผู้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นของ ของผู้เลี้ยงเป็นลูกตัวแรกนะครับเป็นของผู้เลี้ยงโตแล้วนะครับเป็นเพศเมียนะครับ สรุป เอ่อคอกของคุณพ่อคานพิมพนามนะครับมีวัวโรงเรียนอยู่ ก็คือตัวนี้แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์สีขาว แล้วก็ลูกเพิ่งคลอดใหม่นะครับตัวนี้ เป็นเพศผู้นะครับเป็นวัวโรงเรียน มีสองตัวนะครับ